วันนี้ครับแฝดจอมป่วนของคุณพ่อมีกิจกรรมของโรงเรียนครับต้องแต่งตัวเป็นนางนพมาศ เราต้องมาปลุกน้องๆครับตื่นเพื่อจะไปแต่งหน้าแต่งตาแล้วแต่งชุดกันครับเดี๋ยวจะไม่ทันไปดูกันเลย อืม วันนี้มีอะไรลูก เออ ได้เวลาตื่นแล้วเนี่ยเร็ว วันนี้หนูต้องไปเป็นนางนพมาศดูแฝดจอมป่วนของพ่อ เฮ้ย นึกเลยเตรียมตัวโอเคไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องจะแต่งหน้ากันยังไงใช่ไหมลูก ใช่ไหมแฝดจอมป่วนของพ่อ อ่ะ ไปลุก อันนี้ นะ ข้าวหอม แต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม เหลืออะไรลูก เหลืออะไรบอกเพื่อนๆดิเหลือลิป หมดแรงยัง อยากจะเป็น นางนพมาศเป็นไงล่ะ โอเคป่ะ เป็นไหม ไม่เป็นมั้งเพราะว่าตื่นก็ตื่นเช้าแต่งหน้างงเง เออ เดี๋ยวไปดูหนูด้วยนะคะ ไป วันนี้แฝดจอมป่วนนี่มาถึงที่หน้าโรงเรียนแล้ว
เติมวุ้งวิ้งค่านะ
กำลังทำอะไรคะว้าเดี๋ยวเราไปดูว่า แต่งตัวออกมาแล้วเป็นไงเร็วทำไงก่อนเออตอนนี้แฝดจอมป่วนนะคะ แฝดข้าวฟ่างไปนั่งดีๆลูกอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาลูกแต่ต้องนั่งลูกแต่ต้องนั่งนี้แฝดข้าวฟ่าง
ระวังระวังผมระวังหัว หัวโดนนะลูก
นี่แฝดข้าวฟ่าง โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยไหม
มา มาค่ะ
ลูกสาวใครอันนี้ แฝดจอมป่วนแล้วกำลัง
ไม่เอาไม่เอา
ขั้นตอนไหนแล้วลูกเนี่ยนะเครื่องประเครื่องประดับแล้วไงโอ้โห
ใส่เข็มขัด
โอ้โห
อยู่เฉยอยู่เฉยลูก
ฟุ้งฟิ้งน่าดู ทำดีๆทำสวยๆเดี๋ยวสบายเดี๋ยวต้องจัดอีกทีนึง
แม่ทำถูกตรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณแม่เก็บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องเก็บลูก
ไม่ใช่แล้วเหรอ
ใช้สิลูก
ไว้สิ
นางนพมาศน้อยของพ่อเนี่ย นะ วันนี้วันสงกรานต์อะไรนะวันลอยกระทง
วันสงกรานต์ที่ไหน
วันสงกรานต์ที่ไหน <laughs> พอพูดผิด
วันเล่นน้ำ
แมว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  เอ้ยตายละตายละตายละ ลูกสาวพ่อนี่
เมื่อไหร่จะเป็นวันศุกร์
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโดนหัวอย่าโดนหัวอย่าโดนหัวแม่บอกว่าไง
อย่าพึ่งเลยอย่าโดนหัวลูกอย่าโดนหัว เออนี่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 แฝด โอ้ย รอแล้วรอเลย
โอ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
ขอโทษขอโทษ
แม่ไม่ได้ตั้งใจ
มานี่
<laughs> ดูหน้าดูหน้า
เจ็บ
เต็มยศ ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นแม่
อืม อืม
วัดวัดอะไรวัดดีดีอะไรดีฉอฉอ
วันนี้ ข้าพเจ้ามีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในกิจกรรม สืบสานประเพณีไทยอันดีงาม วันลอยกระทง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนโชคชัยรังสิต
น้องอะลูก อ่าลำดีๆสวยๆ ไปเลย ลำเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหนูน้อยนพมาศด้วยค่ะ เสียงมันเบาไปค่ะ ถ้าเสียงเบาแบบนี้อนุบาลสามหนูน้อยนพมาศอนุบาลสามบอกว่าไม่เดินแน่ เอาแบบดังๆได้ไหมคะเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วพร้อมแล้ว Are you ready? ไหนไหนใครเชียร์เพื่อน ใครเชียร์เพื่อนปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบใหม่อีกทีได้เพื่อนๆไปประจำจุดของเราเลยนะคะ ตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามทับสี่นะคะ เด็กหญิงมารียากลิ่นขจรน้องรียาค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โหกองเชียร์เสียงดังมากนะคะ
เสียงดังมากเลยค่ะโหยปรบมือกันเกรียวกราวเลยนะคะคุณครูเล็ก
ใช่แล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเด็กหญิงกัญญาณัฐมาอินน้องข้าวฟ่างอนุบาลสามทับสี่ค่ะ
โอ้ ย
เพื่อนเพื่อนปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ผู้ฝึกซ้อมการเดินนะคะคุณครูการและก็คุณครูมอสค่ะ น้องริยาและน้องข้าวฟ่างนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ โอ้ย
ชอบคนไหน
ชอบคนไหนขอเสียงกรี๊ดเลยค่ะ
ชอบทุกคนนะคะบอกไว้เลยว่าชอบได้เลยลูกเดินกลับมาเลยค่ะบ๊ายบาย
ทีนี้เดินกลับไม่ถูกกับคุณเล็กค่ะเดินกลับไม่ถูกเลยค่ะ
เพื่อนกรี๊ดกำลังใจดีมากนะคะสามทับสี่นะคะ
สามทับสี่ทุกห้องเลยค่ะวันนี้จัดเต็มจริงๆนะคะคุณพ่อคุณแม่จัดเต็มเลยค่ะ
สามทับห้าบอกว่าเราจะเป็นกำลังใจให้เธอเหมือนกันถ้าเสียงเบากว่านี้แพ้ได้เลยค่ะ
เราจะ ไม่มีแพ้กันเราจะไม่เดินกันเราประท้วงค่ะ
อ๋อค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะตัวแทนหนูน้อย
น้องข้าวหอมอนุบาลสามทับแปดขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ปรบมือเบาเดี๋ยวไม่ได้ลอยกระทงกลางกระทงนะคะเพราะฉะนั้นปรบมือดังๆได้ไหมคะที่สุดค่ะ
ได้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้เพื่อนด้วยค่ะ
นี่นี่ป้าซูบอกว่าถ้าไม่ปรบมือจะปรบมือแทนแล้วนะ ตัวแม่มาแล้วค่ะนี่กองเชียร์ค่ะไหนไหนไหนขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว โอ้โห ท่านผอบอกว่าตัวแม่มาเองคุณป้าจุ๊บนะคะเป็นตัวแทนนะคะของคุณครูทุกท่านนะคะโอ้โหดูเสียงปรบมือนะคะอ่ะปรบมือดูดูค่ะดูโอ้โหจัดแจงอย่างดีนะคะ สวยงามมากๆอ่ะปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ โอ้ ปรบมือดังๆนะคะพร้อมนะโอ้โหสวยทุกคนเลย
เรียบร้อยไปแล้วนะคะระดับอนุบาลสามนะคะ
โบกมือบ๊ายบายและกลับไปที่ตัวเอง
ขอบคุณบ๊ายบายเลยค่ะ เอามาเลยค่ะลูก
กลับไปที่จุดตัวเองเลยค่ะ
ไปต๊อบปอนสนุกไหม วันนี้สนุกไหมหนูเดินสวยไหม <laughs> นี่ตอนนี้กิจกรรมวันลอยกระทงจบแล้วใช่ไหมลูกวันนี้สักเอาเร็วเราเดินกับเพื่อนเร็ว
หนูใส่ให้แต่มอนห้อยมันหลุดเองแล้วหนูใส่เอง
ทำไมหนูจะถ่ายรูปกับอะไรลูก ฮะหนูจะไปถ่ายรูปกับอะไรบอกพ่อก่อน เร็ว วันนี้
พ่อขอกลับเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
กลับเลยได้ไหมอ่ะ
กลับเลยดิลูกพ่อพัก
การไม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วหรอกวันนี้
เด็ก
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวขอจะปิดถนนนะลูก ปิดถนนโอ้สวยจังเลยฮะฮะดูดิยืนให้พ่อดูดิเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องลงมาลูกไปถ่ายนู่นก่อนเฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้รู้ไหมป๊าป๊าลองดูแกมันจะโต๊ะ
เออโต๊ะที่ลูก
จะกระโดด
มา
จะกระโดดจะกระโดด
โอ้ โอ้ยปากไม่มีความแดงแล้วระวังหล่นนะลูก เออ ทำไมปากซีดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้เชฟบอกถ่ายทางขบวนกระทงอ่ะ
ไปเร็วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว โอ้สบายหูแล้ว เออบ๊ายบายเพื่อนใหญ่เลยอ่ะวันนี้ใส่จอมป่วนหมดภารกิจหนึ่งวันแล้วใช่ไหมลูก ฮะ ใช่ไหมพี่ฝ้าย โอ้วันนี้หมดแรงแล้วกับภารกิจเป็นนางนพมาศน้อยหนึ่งวัน ตอนนี้ต้องเพิ่มพลังที่แมคโดนัลล์อ้าวตอนนั้นบอกเพื่อนๆดิต้องยังไง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย